สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมมีข่าวใหญ่ที่น่าตื่นเต้นมากมาเล่าให้ฟังครับ เป็นข่าวที่หลายคนในวงการการทหารและเทคโนโลยีเฝ้ารอคอยกันมานาน นั่นก็คือ ประเทศไทยเรากำลังจะได้เครื่องบินขับไล่รุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง Gripen E F แต่สิ่งที่น่าทึ่งยิ่งกว่านั้นก็คือ เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธธรรมดาธรรมดาครับ เพราะสวีเดนไม่ได้ให้แค่เครื่องบิน แต่เขากำลังจะมาตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนาของบริษัทซาบในไทยด้วย นั่นหมายความว่านี่คือการยกระดับอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยไปอีกขั้น ที่ไม่มีใครคาดคิดครับ ข้อตกลงใหญ่ เรามาดูรายละเอียดข้อตกลงกันก่อนครับ ตอนนี้มีการยืนยันแล้วว่า กองทัพอากาศไทยจะทำการจัดซื้อเครื่องบินขับไล่ Gripen E จำนวน สาม ลำ และ Gripen F จำนวน หนึ่ง ลำ รวมเป็น สี่ ลำในเบื้องต้น มูลค่ารวมกว่า ห้าจุดสาม พันล้านโครนสวีเดน ซึ่งเป็นก้าวแรกของแผนใหญ่ที่วางไว้ว่า ภายในอีก สิบ ปีข้างหน้า ไทยจะได้เครื่องบิน Gripen อี เอฟ ครบทั้งหมด สิบสอง ลำ เพื่อเข้ามาทดแทนฝูงบิน เอฟ สิบหก เอ บี ที่กำลังจะปลดประจำการในอนาคตอันใกล้นี้ครับ การเลือก Gripen อี เอฟ ไม่ใช่เรื่องบังเอิญครับ เพราะกองทัพอากาศไทยมีประสบการณ์ที่ดีอยู่แล้วกับเครื่องบิน Gripen ซี ดี ที่ประจำการอยู่ที่กองบิน เจ็ดสิบเอ็ด สุราษฎร์ธานี ทำให้การเปลี่ยนผ่านไปสู่ Gripen รุ่นใหม่นี้ เป็นไปอย่างราบรื่นและมีประสิทธิภาพสูงสุดแน่นอนครับ Offset Package มาถึงจุดที่น่าสนใจที่สุดของดีลนี้ครับ นั่นก็คือแพ็กเกจเทคโนโลยีชดเชยหรือ Offset Package ที่ทางสวีเดนให้เรามาถึง หนึ่งร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์แปลว่ามูลค่าทางเศรษฐกิจและเทคโนโลยีที่ไทยจะได้รับนั้น สูงกว่ามูลค่าการจัดซื้อเครื่องบินจริงๆซะอีกครับ ในแพ็กเกจนี้ไทยได้รับสิทธิ์ในระบบ Link-T ซึ่งเป็นเครือข่ายข้อมูลทางยุทธวิธีที่มีความปลอดภัยสูง และทันสมัยมากๆ เป็นระบบเดียวกับที่กองทัพของกลุ่มประเทศนาโต้ใช้กันทำให้กองทัพอากาศไทยสามารถเชื่อมต่อข้อมูลกับพันธมิตรได้แบบเรียลไทม์ และที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือ บริษัทในอุตสาหกรรมป้องกันประเทศของไทยจะได้เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในห่วงโซ่อุปทานการผลิต Gripen ของซาบด้วย นี่ไม่ใช่แค่การซื้ออาวุธครับ แต่เป็นการเปิดประตูให้ภาคอุตสาหกรรมของเราได้เข้าถึงความรู้และเทคโนโลยีระดับโลกจริง ๆ บอกได้เลยว่านี่ไม่ใช่แค่การซื้อเครื่องบิน แต่คือการซื้ออนาคตทางเทคโนโลยีของประเทศเราเองครับ ศูนย์วิจัยในไทย และนี่คือไฮไลท์ที่ทำให้ดีลนี้แตกต่างจากดีลอื่น ๆ อย่างสิ้นเชิงครับ บริษัทซาบกำลังมีแผนที่จะตั้งศูนย์วิจัยและพัฒนา หรือ อาร์ แอนด์ ดี Center ในประเทศไทย ผลดีของการมีศูนย์วิจัยในบ้านเราเองนั้นมหาศาลครับ อย่างแรกเลยคือเราจะไม่ต้องพึ่งพาการซ่อมบำรุง หรือการอัปเกรดจากต่างชาติเพียงอย่างเดียวอีกต่อไป ซึ่งช่วยลดค่าใช้จ่าย และทำให้เรามีความมั่นคงทางเทคโนโลยีมากขึ้น นอกจากนี้ยังเป็นการสร้างงานสร้างบุคลากรที่มีคุณภาพสูงด้านวิศวกรรมการบินและอวกาศในประเทศ และที่สำคัญที่สุดมันอาจจะทำให้ประเทศไทยเราก้าวขึ้นเป็นหับด้านการป้องกันประเทศในภูมิภาคอาเซียนที่เป็นศูนย์กลางของความรู้และเทคโนโลยีในอนาคตครับ เครื่องบินใหม่ เอฟ สี่ หนึ่ง สี่ จี อี สาม เก้า อี มาเจาะลึกในหัวใจหลักของเจ้า Gripen อี เอฟ กันบ้างครับ นั่นก็คือเครื่องยนต์ใหม่ เอฟ สี่ หนึ่ง สี่ จี อี สาม เก้า อี ที่ผลิตโดยบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง จี อี Aerospace ซึ่งมีสมรรถนะที่เหนือกว่าเครื่องยนต์ของ เอฟ สิบหก เอ บี อย่างชัดเจน ไม่ว่าจะเป็นแรงขับที่มากกว่าทำให้เครื่องบินมีกำลังเหลือเฟือ และมีอายุการใช้งานที่ยาวนานกว่าเดิมมาก ช่วยให้กองทัพอากาศของเราสามารถใช้งานเครื่องบินได้อย่างเต็มประสิทธิภาพไปอีกหลายสิบปีครับ ความร่วมมือไทยสวีเดน ดีลนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆครับ มีรายงานว่ารัฐมนตรีของไทยได้บินไปเจรจากับ ซี อี โอ ของ Saab ที่สวีเดนโดยตรง เพื่อพูดคุยถึงความร่วมมือในระยะยาว และนี่คือสิ่งที่ต้องเน้นย้ำครับ ดีลนี้มันไม่ใช่แค่การซื้อของครั้งเดียวแล้วจบไป แต่มันคือ partnership ระยะยาว ที่ไทยกับสวีเดนจะทำงานร่วมกันในหลากหลายมิติ ไม่ใช่แค่ด้านความมั่นคง แต่ยังรวมถึงโอกาสทางเศรษฐกิจ การถ่ายทอดเทคโนโลยี และการพัฒนาบุคลากรในประเทศอีกด้วยครับ สรุปปิดท้าย นี่คือก้าวใหม่ที่สำคัญของกองทัพอากาศไทยครับ เป็นการตัดสินใจที่แสดงให้เห็นถึงวิสัยทัศน์ที่ก้าวไกล และอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทำให้ประเทศไทยเรา สามารถยืนหยัดอยู่แถวหน้าด้านเทคโนโลยีป้องกันประเทศของภูมิภาคได้ในอนาคตอันใกล้นี้ครับ คุณล่ะครับ คิดว่าการที่ไทยจะได้เครื่องบิน Gripen อี เอฟ พร้อมศูนย์วิจัยแบบนี้ ถือเป็นก้าวที่คุ้มค่าหรือไม่ หรือคุณคิดว่ากองทัพอากาศควรจัดซื้อ Gripen เพิ่มเติมจนครบ สิบสอง ลำตามแผน หรือแค่นี้ก็เพียงพอแล้ว ลองคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยครับ